วันนี้มาดูกันค่ะ ว่า ห้า สิ่งที่ควรเช็คก่อนจ้างบริษัทรับสร้างบ้านยังไงไม่ให้โดนโกง มีอะไรบ้าง หนึ่ง ควรเช็คให้ดีก่อน ว่าบริษัทสร้างบ้านที่จะจ้างนั้น มีประสบการณ์และความชำนาญมากน้อยแค่ไหน สามารถไว้ใจให้ดูแลบ้านของเราได้หรือเปล่า สอง ควรเช็ครูปแบบผลงานโดยรวมทั้งหมด ว่าฝีมือของบริษัทรับสร้างบ้านนั้น คงเส้นคงวาหรือเปล่า เคยมีส่วนไหนที่ตกหล่นหรือออกแบบไม่ได้มาตรฐานไหมสาม ควรทำสัญญาและเช็คข้อตกลงทั้งหมดอย่างรอบคอบ ว่าค่าใช้จ่ายที่ได้ลงเงินไป จะไม่มีการมาเก็บเพิ่มเติมกันยิบย่อย หรือมีส่วนที่ทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบได้ สี่ เช็คให้แน่ใจกันอีกขั้น ด้วยการลองอ่านหรือดูรีวิวจากลูกค้าจริงของบริษัทรับสร้างบ้านนั้นๆ ว่ามีฐานลูกค้าที่ได้รับความพึงพอใจอยู่จริงๆไหม และผลงานภาพรวมของบริษัทรับสร้างบ้านนั้น ออกมาตรงใจเราน่าประทับใจมากพอหรือเปล่าสุดท้ายควรเช็คว่าบริษัทรับสร้างบ้านนั้น มีการรับประกันให้หลังจากจบงาน และมีการบริการที่เอื้ออำนวยต่อเรามากแค่ไหน จากทั้ง ห้า ข้อนี้ สหโชคของเราดูแลคุณได้ครบจบทั้งหมด เพราะเรามีประสบการณ์ยาวนานกว่า สี่สิบหก ปี และมีผลงานมากมาย สามารถดูแลให้คำปรึกษาคุณได้อย่างครบวงจร ตรงต่อเวลาไม่มีผิดสัญญาหรือคิดเงินยิบย่อย อยากจ้างบริษัทรับสร้างบ้านนึกถึงสหโชคนะคะ